สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ เราก็ มาแวะกันที่ หาดปึกเตียนนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพามา เดินชมนะครับว่าหาดปึกเตียนนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ครับผมไปกันเลย ก็จุดตรงนี้นะครับเป็นไฮไลท์นะครับที่ลาทุกคน ที่มา หาดปึกเตียนก็จะต้องมาถ่ายรูปคู่ นะครับ นะพระอภัยมณีนะครับกับนางเงือกสมุทรตรงนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับของหาดปึกเตียนนะครับผม ทุกคนเดี๋ยว พาไปเดินชม นะครับบริเวณชายหาด ของหาดปึกเตียนนะครับ ของส่วนของหาดปึกเตียนเนี่ยต้องบอกว่า มี โรงแรมนะครับรีสอร์ทนะครับไว้คอยบริการกับพ่อแม่พี่น้อง นะครับที่มาท่องเที่ยวนะครับแล้วก็อยากจะหาที่พัก นะครับ บริเวณชายหาดนะครับก็มีหลากหลาย โรงแรมนะครับรีสอร์ทนะครับ แต่ก็อีกเช่นเดียวกันนะครับด้วยเรื่องพิษเศรษฐกิจ นะครับหรือโควิดที่ผ่านมานะครับ ก็ทำให้ โรงแรมนะครับหลายๆโรงนะครับ ได้ปิดตัวลงนะเป็นจำนวนมาก นะครับผม คนใครที่จะมาพักโรงแรมที่ หาดปึกเตียนตรงนี้ก็ ลองเช็คกับทางโรงแรม แต่ละที่ได้ครับว่ายังคงเปิดให้บริการ อยู่หรือเปล่านะครับ เพื่อที่จะไม่ได้ พลาด ในการเข้าพักของทางโรงแรม นะครับ ส่วนทางบริเวณชายหาด นะครับก็จะมีร้านอาหารนะครับ ไว้คอย บริการ นะครับ ก็จะมีร้านอาหารไว้คอยบริการครับนักท่องเที่ยวที่เดินทางนะครับเข้ามาเที่ยว บริเวณหาดปึกเตียนอยู่ นะครับ ในส่วนของร้านกาแฟก็มีไว้คอยบริการเหมือนกันนะครับชื่อว่าร้านกาแฟสดแอดหาดปึกเตียน ก็บริการทั้งอาหารเครื่องดื่ม กาแฟ นะครับ ในส่วนของโซนนี้นะครับก็จะมี นะครับบริเวณนะครับห้องพัก นะครับ หลากหลาย นะครับมีทั้งแบบเป็นหลังนะครับไว้คอยบริการ ให้กับทางนักท่องเที่ยวนะที่ต้องการเดินทางมา พักที่หาดปึกเตียนนะครับ เดี๋ยวพาไปเดินชม นะครับ บริเวณ ร้านอาหาร นะครับของฝาก มีบ้านพักเป็นหลังๆนะฮะแต่เขาบอกว่ามันก็ ดูรกร้างไปบ้างแล้วนะครับซึ่งมันไม่ค่อยที่จะได้มีใครมาพัก นะครับซึ่งเนื่องจากสถานการณ์โควิด นะฮะนี่ก็เป็นร้านขายของฝากนะครับ ครับก็เป็นร้านอาหารนะครับ มีบ้านผู้คนอยู่นะครับบริเวณหาดปึกเตียน ขายของฝากขายเสื้อผ้านะครับ ห่วงยางนะครับสามารถมาซื้อ นะครับเพื่อไปเล่นน้ำชายหาดได้นะครับคน ต้องบอกเนื่องจากสถานการณ์โควิด เริ่มคลี่คลาย นะครับจึงทำให้มีนักท่องเที่ยวนะครับเริ่มนะเริ่มกลับมานะฮะเริ่มกลับมาท่องเที่ยว นะครับแต่ก็ยังไม่เป็นปกติ เหมือนก่อนหน้านี้นะครับทำให้หาด เตียนนะครับ จากก่อน ที่มีโควิดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มกลับเข้ามาคึกคัก เหมือนเดิม ก็จบอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่วันนี้นะครับได้พาทุกคนมาที่หาดปึกเตียนนะครับ หาดปึกเตียนก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่ใครมาจังหวัดเพชรบุรีก็ต้องแวะมาเยี่ยมเยียนกันนะครับ อย่างไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับทางคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ